ฮัลโหลบอส อ้ายมาฮอดแล้วตินี่ อยู่หน้าตลาดเช้านี่แหมหม้องเก่าเราล่ะ หม้องหน้าสถานีตำรวจน่ะเออๆออกมาเลยอ้ายท่าอยู่นี่แหละ โอเคโอเค
ไอ้วันวันเอ้ย ซื้อน้ำปลาร้านนี้แห้งเลย
มาโดนหามาหลายปีแล้ว โอ้นั่งขาบ่โดน ไปที่ฮอดบ้านแล้ว
โอ้ย ยากไหม ยากมันซะ ปันไง
เนี่ย
ปัน ว่า เหตุการณ์ใหม่ไหมแม่
น้องมีเงินบ่ไอ้ยืมก่อนนะ
เออเป็นไง
เงิน ไอ้อยู่ไสบ่
มีอยู่5 บาท
เนาะได้อยู่ดอกคนละแก้วเฮา กินน้ำปั่นนะครับ
ไปเจ้า
เอา มันคือเรียนซ้ำนี่
ไปซิม
ของอ้ายบ่แก้วนี่
ของข่อย
โอ้หมอนี่
โอ้ย
ซิมของเฮาล่ะ
บ่ได้กันดอกซ้ำนี่
เงินก็ออกหน่อยก็เฮา
ของพอตั้ง5 บาทออกหน่อยตัวเดียว
ร้านยังนี่ มีแฮงดีเอา น้ำปั่นมันแซ่บดินี่ต้องดูขนาดซิม มันจะไปไสนี่
กลับบ้าน
กลับบ้านบ่ เฮ็ดเวียกบ่
เฮ็ดเวียกเด้อ
โอ้สูตรก็บ่เปลี่ยนสูตรก่อนเนาะ มันได้มาเฮียนโอ้ย โอ้ยกินฮอดเฮียน โอ้เมื่อยฮ้อน เอ้า ไปไสคือบ่ตอบแชต ไปไสวะ ไปเบิ่งกันนะอยู่เรือนบ่วะ
อ๋อเอ็ดเวิร์ด
บด เอากุญแจรถให้อ้ายนะ
เอ้ยไปเซ่
อ้ายสิไปหาผู้สาวมันบ่ตอบแชตอ้ายแหม
เอ้าว่าเห็นไปกับผู้บ่าวทางใดวะนี่
เอาบ่
แม่น เจ้าบ่ฮู้บ่ ถึงตัวแล้ว ไอ้ เจ้าลืมกุญแจ เอาไป
ไม่เป็นอะไรเนาะ
เหมือนนายซุ่มมีความหัก
น่าจะไปกับมึง เมื่อยแล้วดินี่ หาว่าพอจะเกี่ยวไปใส่มัน
ลิ้นลิ้นลิ้นโอ้ยผู้ด่ากระทาดิ
เว้ย
เอา
สมเขียว
เข่งๆอันดอกนี่
ชีวิตนี้บ่คู่กับหมอ เอายกแม่จาน
อ๋อมึงกับยกแม่หมอ
เออกูก็ได้นะ
พี่เพียวเลยบ่
สารคามน้ำบ่ต้อง
บ่ต้องเนาะ
โอ้
น้ำแม่
ยสมเขียว
โอ
เท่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 
้ สมอีกแล้วผู้นี่เขียว
เท่ไหมเท่ไหม
เฮียพร้อม โอ้ย
เอาพูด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 
เอา
เออบ้า
ของบ่ใครอีหลีวะ
ไหลเถอะวะ
เออ
มึงสารคามน้ำบ่กองคาตีปันกู
บ่กล้อง
บ่ต้อง
โอ้ยเอามาเอามา
เอา
โอ้ย
บ่เดี๋ยวพี่เพียว
เบิ่งไว้ดีถ้าเกิดหมู่รักนี่
เอานี้
เอาขาเฮียนมาแนวแม่ว่าซั่นเด้
เสียงมาปอกกับบ่ได้ปอก
บักหน้าบ่มี
เกียเฮียนพอมึงหันกูว่าสิไปรักเอา
ขาดแคลน
เออ
อยู่อ๋ออีดิ เกี่ยวเลยกับกูแย่งสิมึงตีกูรถมา
เป็นบ้าหยัง
ตีเฮียนกูเฮ็ดหยัง
กับมึงมาลากเอาเงินกูแหม่
เศร้า
เอา
มึงมาตีเฮียนกูกวางตีเฮีย
เศร้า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 เถียง
กินบ่เรา
นกูขาย
กันเถียงกัน
เดี๋ยวนี้โอ้
เอาเลยมึงเบิ่งเฮียนกูบ่เหลือหยังเลยนี่
เออเศร้าเศร้า
เกมปะ
ใส่โอโอโอ
เออมึงก็เศร้ามึงก็เศร้า
นี่นี่นี่
เศร้าเศร้าเศร้า
นี่นี่นี่
เออ
นี่
เอายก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 ้
โอ เทียกันยังดอก
ว่ะ
เอามานี่
พ่อ
เอ๊ะ
อี มามา
ขมคอบ่บ่า
เอาเอา
กูจะเอาสมเนาะ
เอาเอานี่
เฮ้ยสารคามนะบ่ต้องดอกมึงคามึงตีบัน
เอาน้ำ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 
เออพี่เพียวไปเลย
เอามาเอามา
ไปก็มูแค่อีก
เอาเมดก็ได้
เอ
โอ
อสีละ
้ โอ้ยโอ้ยมือสั่นมือสั่น
อย่าปานนั่นอย่าอย่าอย่า
โอ้ยเสียดายแล้วดิ
โอ้
เออเอายาเพียกเออ อย่าทอนอย่าทอน เออ
ก็ได้ดอก
สีเนี่ยเมีย
เอา
คือไสวะ คือว่า มาซอยนี่วะ คือไสวะ แม่นบ่น่ะ
ลิ้นลิ้นแม่หมอลิ้นแม่หมอ ยกแม่จานยกยกจานยก
โอ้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  ไอ้น้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้อง เอาเบิร์ดนี่ล่ะโอ้ย
เอา
ห้ามขึ้นห้ามขึ้น ขึ้นบ่ได้
เอาลิ้นดอกหมอ